สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะคะ หมูแดงนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบนะคะ นี่นะคะ บะหมี่หมูแดงนะคะวันนี้เราก็ไปชวนชิมแต่ละร้านมานะคะว่าอันไหนอร่อยเราก็ได้ซื้อมานะคะเอามาทานนะคะนี่นะคะบะหมี่ นี่นะคะ นี่นะคะมีหมูแดงนะคะ บะหมี่หมูแดงจ้านี่นะคะ เอาน้ำน้ำน้ำ ร้อนๆนะคะ อืมพอดีแล้วค่ะ กินกันได้เลยนะคะ อืม เจ้านี้เป็นเจ้ารถนะคะเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ เขาจะเข็นขาย มาจอดนะคะแล้วก็ซื้อ อืม กินกันได้เลยค่ะ ล่วงค่ะล่วงล่วง ช้อนเราล่วงแล้วนะจ๊ะกินไงนะคะช้อนล่วง อืม เปลี่ยนช้อนใหม่นะคะ น้ำสดน้ำร้อนๆนะคะ บะหมี่เขานุ่มนะ บะหมี่นุ่มอร่อยเลย เนี่ยเยอะ มากินกันได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยแล้วก็แซ่บไปด้วยนะคะ เราจะไปชวนชิมทุกร้านเลย ว่าร้านไหนอร่อยมากอร่อยน้อย ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยค่ะเครื่องปรุง มันกลมกล่อมของในตัวของเขาเอง น้ำตาลทรายก็ไม่ใส่ เพราะเขาอร่อยน้ำน้ำซุปเขาอร่อยอยู่แล้วนะ นี่มีลูกชิ้นใบเดียว ลูกเดียวค่ะ ลูกเดียว อืม เขาใส่ผักบุ้งกับถั่วฝักยาวบางคนสั่งก๋วยเตี๋ยว ไม่เอาผักเลยเขาจะกินไงไม่เอาผักมันผักมันมีวิตามิน แต่บอกไม่ใส่ถั่วงอกไม่ใส่ผัก หมูแดงนี่มันไม่มีมันนะคะ คนขายของมาแล้วค่ะ มากินกันคำนี้เลยนะคะ อร่อยด้วย อืม สดน้ำมันร้อน ขอ อะไรไม่ว่าก็ขอให้ได้ท้องอิ่มสบายใจแล้ว นี่ ต่อไปเราจะไปชิมร้านไหนอีกนะคะก๋วยเตี๋ยว อันนี้เจ้ารถ รถพ่วงท้ายก๋วยเตี๋ยวมอมอเตอร์ไซค์ ค่ะ ก็จะหมดแล้วค่ะก็ อร่อยมาก อร่อย เหลือแค่เนี้ย ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะ เดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุนะคะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ